คันนี้เลยครับ รถครอบครัวครับ พี พี วี ครับ เจ็ด ที่นั่งอเนกประสงค์ครับ บนพื้นฐานของตัวรถ เอส ยู วี ครับกระบะ Toyota Revo นะครับ กับ Toyota ครับ FORTUNER สองจุดสี่ วี ครับ ทู วี ไขับ สอง ครับ รถปี สองพันสิบแปด ครับ รถสภาพเดิมๆ สวยๆ กับกับเจ้าของแค่มือเดียวครับคันนี้ ในส่วนของคันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสี่ ครับ พร้อมกับโฉมหน้าด้านหน้าครับ ที่เป็นไฟโปรเจคเตอร์ bi-beam นะครับ มีไฟ daytime พร้อมกับไฟ daytime แอล อี ดี ไฟตัดหมอกคู่หน้าครับมีมาให้แล้วนะครับแม็กด้านข้างครับแม็กอลลอยเดิมๆจากโรงงานขนาด สิบแปด นิ้วครับพร้อมกับยางเดตันปี สองพันยี่สิบเอ็ด กระจกมองข้างครับเป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างครับงานบันไดมีติดตั้งให้ทั้งสองฝั่งแล้วครับพร้อมกับงานลูกแหลกหลังคา ในส่วนของตัวภายในนะครับคันนี้จะได้ครับงานนะครับแท้ๆที่เป็นเบาะหนังเดิมๆจากโรงงานเบาะสีน้ำตาลเบาะปรับคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบของตัวปุ่ม Engine Start Stop ครับมีพวงมาลัย multifunction ครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับรับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงได้มีระบบของตัว display ครับเช็ค onboard นะครับหน้าจอเดิมๆจากโรงงานขนาด เจ็ด นิ้วครับพร้อม navigator ครับพร้อมกล้องมองหลัง แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติครับหก speed เลยเดี๋ยวเราพามาชมนะครับและดูรายละเอียดของตัวรถเต็มๆคันนี้ด้วยกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อย่างเป็นทางการอีกเช่นเคยครับ วันนี้พบกับช่องเม้งเพชรยนต์รถ พี พี วี มือสองครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องเม้งเพชรยนต์รถ พี พี วี มือสองด้วยครับ วันนี้เราอยู่ที่สาขาหนึ่งครับของทางบริษัทเพชรยนต์ครับที่มีนบุรีกรุงเทพมหานคร ตรงด้านหน้าครับเรามีรายละเอียดตัวรถครับ พี พี วี ครับครอบครัวเจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์ครับรถยอดนิยมครับกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสี่ ครับรุ่น V ครับ ทู วี ได้ขับสองครับรถปี สองพันสิบแปด นะครับรถสภาพเดิมๆสวยๆครับกับเจ้าของแค่มือเดียวครับคันนี้ กับเลขไมล์ครับอยู่ที่ หนึ่งแสนนะครับห้าหมื่นครับราคารถครับอยู่ที่ เก้าแสนนะครับห้าหมื่นครับ เก้าพัน บาทครับสำหรับลูกค้าครับท่านใดสนใจครับเครดิตดีเครดิตดีครับฟรีดาวน์ครับจัดยอดคันนี้ครับผ่อนอยู่ที่มา หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดครับลูกค้ารายได้ สามหมื่น ตรงนี้ครับสามารถออกรถได้ครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถโทรหาผมได้เลยครับเซลเม้งที่เบอร์ศูนย์หกสี่นะครับหนึ่งสี่หกครับหกศูนย์สองสามหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้ครับ ก่อนจะมาเริ่มต้นนะครับ ฝากลูกค้านะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการติดตามและรับชมในส่วนของตัวช่องเม้งเพชรยนต์รถ พี พี มือสองนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากด้านหน้านะก่อนนะครับ ในส่วนของตัวด้านหน้าคันนี้ครับ ในส่วนตรงงานโคมไฟ โคมไฟครับ จะได้งานครับที่เป็นโปรเจคเตอร์เป็นหลอดลูกแก้วของตัว bi-beam แอล อี ดี นะครับ ไฟ daytime ข้างบนครับคิ้วมีมาให้แล้วพร้อมกับไฟ daytime แอล อี ดี นะครับห้าหลอดเรียง ในส่วนของตัวงานด้านในของตัวงานโคมครับดีไซน์ออกมาครับตัดด้วยงานสกินครับของตัวงานสีครับ black บนด้วยงานสี silver โครเมียมเลยกระจังด้านหน้าครับสามชั้นเหมือนเดิมครับของตัวโฉมหน้าตัวนี้ครับพร้อมกับโลโก้หรือแบชของตัวโตโยต้าใหญ่ๆครับมีมาให้พร้อมกับด้านข้างของตัวสกินงานของตัว อ่าโครเมียมที่เป็นตัว V สี silver นะครับ ออกแบบดีไซน์ออกมาให้ดู Exclusive Design มากขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวโฉมหน้าตัวนี้ให้ดูดุดัน ไฟฝั่งขวาสภาพเหมือนเดิมเหมือนกันครับ ไฟหลอดโปรเจคเตอร์นะครับที่เป็น bi-beam แอล อี ดี แล้วพร้อมกับไฟ daytime แล้วก็ไฟ daytime แอล อี ดี นะครับ กระจังด้านหน้าพลาสติกครับเหมือนเดิมไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวครับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วนะครับในส่วนของตัวคันนี้รายละเอียดของตัวงานทะเบียนครับลูกค้าจะได้ทะเบียนครับที่เป็น เจ็ดกไก่ลอลิงเจ็ดหกสี่หนึ่ง ของกรุงเทพมหานครนะครับจำเลขทะเบียนไว้นะครับ เจ็ดกไก่ลอลิงเจ็ดหกสี่หนึ่ง ของกรุงเทพมหานคร ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับโทรหาผมได้เลยครับเซอร์เมงที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะครับ หนึ่งสี่หก ครับ หกศูนย์สองสาม นะครับหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้ ในส่วนของตัวงานฝากระโปรงด้านหน้านะครับให้ดูนะครับริ้วรอย บุบหรือรอยลักยิ้มไม่มีนะครับสามเหลี่ยม curve ของตัวงานฝากระโปรงครับเดิมๆทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่มีการชนโครงสร้างพลิกคว่ำจมน้ำครับคันนี้ผมทำการเช็คประวัติศูนย์ให้ครับบริษัทของเราเพชรยนต์ครับเปิดมา ยี่สิบสาม ปีครับ warranty โครงสร้างแน่นอนอยู่แล้วถ้าลูกค้ารับรถไปนะครับเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักทางเรารับซื้อคืนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยต่อมางานในส่วนตัวกระจังด้านหน้านะครับแนบชิดติดเหมือนเดิมงานของตัวโป่งซุ้มล้อครับแต่ได้งานพลาสติกครับสีดำด้านนะครับด้านคิ้วของตัวโป่งซุ้มล้อออกแบบดีไซน์ออกมาให้ดูดุดันและพรีเมียมมากขึ้นแม็กอลอยเดิมๆจากโรงงานขนาด สิบแปด นิ้วครับ แม็กครับเป็นแม็กสี two-tone เป็นแม็กน็อตหกรูนะครับพร้อมด้านหน้าของตัวงานดิสเบรกนะครับพร้อมยางเดตันครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในส่วนตัวซีรีส์ยางครับคันนี้หน้ากว้างนะครับจะอยู่ที่ สองหกห้า ครับความหนาอยู่ที่ หกสิบ เป็นยาง อาร์ สิบแปด นะครับรัศมีของตัวยางอยู่ที่ อาร์ สิบแปด ลายตัวหน้ายางสภาพเดิมๆไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวนะครับความลึกของตัวดอกยางครับยังสามารถใช้งานได้อีกยาวๆครับ โช้คด้านหน้าแห้งๆนะครับเดิมๆจากโรงงานไม่มีการดัดแปลงโช้คด้านหน้าหรือการถอดของตัวโช้คด้านหน้าซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดจะเป็นเหมือนเดิมนะครับอาจจะมีเศษฝุ่นเล็กน้อยอยู่ผมทำการชำระล้างครับช่วงล่างทำสปาเบื้องต้นล้างห้องเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบงานบันไดด้านข้างมีให้ทั้งสองฝั่งครับในส่วนของตัวรายละเอียดของตัวรถคันนี้ครับเพราะว่าตัว รถของ พี พี วี จะสูงขึ้นมานิดนึงเขาจะมีงานบันไดด้านข้างให้ขึ้นสะดวกสบายมากขึ้น ในส่วนของตัวกระจกมองข้างครับกรอบงานได้งานสีเดียวกับตัวรถครับกระจกมองข้างเป็นพับไฟฟ้านะครับมีรายละเอียดของตัวไฟเลี้ยวนะครับตรงกระจกมองข้างกระจกด้านหน้าแท้ๆเดิมจากโรงงานภาษีพรบเราต่อให้ถึงปีหน้าปีหกเจ็ดอยู่แล้วงานฟิล์มคันนี้ติดตั้งมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้รอบคันนะครับถ้าลูกค้ารู้สึกว่าต้องการจะเปลี่ยนลายของตัวงานฟิล์มตรงนี้ครับเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับทางเราทำการเปลี่ยนให้ได้ครับอาจจะเป็นฟิล์มยี่ห้อธรรมดาต้องแจ้งหาลูกค้าก่อนเบื้องต้นรายละเอียดครับของตัวด้านข้างของตัวแผงประตูด้านหน้าได้ระบบของตัว smart keyless พร้อมนะครับทั้งสองฝั่งของบานประตูในกรณีที่ทำการครับพกกุญแจภายในกระเป๋าครับสามารถเปิดได้โดยอัตโนมัติผ่านทางปุ่ม ด้านข้างของตัวด้ามจับงานประตูเลยด้ามจับประตูสี silver เหมือนเดิมครับมีระบบของการกันโจรกรรมครับบานบุคคลที่ขับแล้วก็บุคคลด้านข้างจอแท้เดิมจากโรงงานติดตั้งงานลูกแหลกหลังคาให้พร้อมนะครับ ในส่วนของตัวภายในนะครับแผงประตูบุคคลที่นั่งด้านข้างนะครับพลาสติกขึ้นรูปนะครับตัดงานด้วย trim สีบรอนซ์เลยด้านข้างมีวัสดุ soft touch ให้พร้อมแล้วกระจกเลื่อนลงเป็น one touch auto นะครับทั้งสี่บานของบานประตูที่วางขวดน้ำลำโพงมีให้พร้อมกับไฟคอนโซลของตัวแผงประตูแล้วนะครับให้ดูรอยเม็ดอาร์คของตัวแผงประตูนะครับ กลมๆเดิมๆนะครับตะเข็บซิลิโคนเดิมๆไม่มีรอยของการครับตัดต่อเชื่อมต่อหรือการชนโครงสร้างของตัวแผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับ ในส่วนของตัวงานทิปเตอร์ครับติดตั้งให้แล้วนะครับทั้งสองฝั่ง ให้ดูรอยโครงสร้างของตัวงานเสา A หัวน็อตนะครับไม่มีรอยของการถอดทั้งด้านบนและก็ด้านล่างนะครับ รอยเม็ดอาร์ค เดิมๆนะครับ กลมๆจากโรงงานนะครับทั้งด้านบนนะครับแล้วก็ลายของตัวด้านข้างนะครับเม็ดอาร์คกลมๆเดิมๆในส่วนของตัวเบาะคู่หน้านะครับจะได้เบาะครับสีน้ำตาลนะครับ เบาะปรับด้านหน้าเป็นไฟฟ้าคู่หน้าเลยลายของตัวด้านข้างนะครับ หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยของการถอดของตัว ด้านข้างนะครับเบาะเดิมๆนะครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยย่นหรือรอยแตกนะครับดีไซน์ของตัวเบาะนะครับออกแบบออกมาให้ดูนั่งสบายมากขึ้นครับเบาะไม่แข็งไปหรือนิ่มมากเกินไปนะครับ รายละเอียดครับของตัวแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับเหมือนกันด้ามจับงานประตูเป็นสี silver กระจกแท้ๆนะครับเดิมๆนะครับจากโรงงาน ด้านหลังฝั่งซ้ายครับ แผงประตูเหมือนกันครับพลาสติกขึ้นรูปมีวัสดุ soft touch ครับบวก central lock ประตูทั้งสี่บานด้ามจับงานประตูเป็นสี silver กระจกเลื่อนลง one touch auto เหมือนกันที่วางขวดน้ำพร้อมกับไฟคอนโซลตรงแผงประตูทั้งสี่บานมีให้หมดแต่ประตูคู่หลังนะครับจะมีปุ่มล็อกเด็กเพิ่มเติมมานะครับกรณีที่เราทำการหน้าพาเด็กนั่งมาด้วยครับไม่สามารถเปิดจากภายในได้ครับเพื่อป้องกันอันตรายจากการที่เด็กทำการเปิดจากประตูด้านใน ตะเข็บซิลิโคนเดิมๆนะครับให้ดูนะครับไม่มีริ้วรอยของการเคาะงานเชื่อมต่อหรือการตัดต่อนะครับรอยโครงสร้างของตัวด้านใน งานเสาบีนะครับฝั่งซ้ายให้ดูนะครับ หัวน็อตนะครับเดิมๆ body เดิมๆเลย แม็กอาร์ค marking อยู่ครบเหมือนเดิมปกติ รายละเอียดครับของตัวด้านข้างนะครับให้ดู รูเจาะครับคมๆเดิมๆนะครับไม่มีรอยของการตัดต่อเชื่อมต่อหรือการเคาะงานมานะครับเบาะด้านในเบาะสีน้ำตาลนะครับมีหมอนรองคอให้ทั้งสามจุดนะครับมีครับที่พักแขนนะครับพร้อมให้ตรงกลางนะครับรายละเอียดของตัวงาน headroom นะครับดูเดิมๆกอดจิงโจ้มีให้ทั้งสองฝั่งและก็ที่แขวนของครับแล้วน้ำหนักได้สี่กิโลกรัมกับที่วางโทรศัพท์สามารถมีพอร์ตของตัว power ให้ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ และก็พอร์ตของตัวไฟ เอ ซี สองร้อย ยี่สิบ โวลต์นะครับหนึ่งร้อยวัตต์ให้อีกหนึ่งพอร์ต ลายตัวเบาะครับเดิมๆนะครับสามารถทำการพับครับลายตัวงานเบาะครับของตัวแถวสองครับเพื่อใช้พื้นที่ใช้สอยของตัวแถวสามได้เหมือนกันเบาะด้านหลังของตัวแถวสามครับสามารถทำการพับขึ้นออกทางด้านข้างนะครับแต่เบาะของตัวแถวสองครับจะพับขึ้นประมาณสี่สิบห้าองศานะครับต่อมาให้ดูแม็กด้านหลัง ฝั่งซ้ายนะครับแม็กล้อเดิมๆจากโรงงานขนาดสิบแปดนิ้วครับด้านหลังได้เป็นงานเบรกดิสคันนี้ได้งานเบรกดิสทั้งสี่ล้อนะครับพร้อมกับยางเดตันของตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด ล้อแคสซีนะครับโครงสร้างครับไม่มีการตัดต่อเชื่อมต่อหรือการเคาะงานเพิ่มเติมนะครับซุ้มล้อพลาสติกครับยางเป็นเหมือนเดิมเพราะบางคนด้านหลังมีให้ รายละเอียดครับของตัวด้านหลังคันนี้ครับในส่วนตรงงานไฟท้ายครับออกแบบดีไซน์ออกมาให้ดูไปโฉบเฉี่ยวของตัวไฟ แอล อี ดี มากขึ้นนะครับกระจังด้านหลังครับของตัวงานฝาท้ายตัดด้วยงานสี silver โครเมียมพร้อมสลักของตัวยี่ห้อ Fortuner ให้พร้อมแล้วไฟฝั่งขวาเดิมๆจากโรงงานเหมือนกันสภาพเดิมๆในส่วนของรายละเอียดของตัวกระจกนะครับ ให้ดูนะครับ เดิมๆจากโรงงานติดตั้งงานสปอยเลอร์ให้พร้อมนะครับพร้อมกับไฟครับเบรกตัวที่สามของตัวด้านหลังของตัวงานสปอยเลอร์นะครับ งานเสาสัญญาณ Shark Tail ข้างบนมีให้พร้อมนะครับประตูด้านหลัง มีกล้องมองหลังให้พร้อมพร้อมกับระบบของตัวครับ อ่าฝาท้ายที่เป็นระบบของตัวไฟฟ้าพร้อม ภายในครับคันนี้มีถาดรองให้แล้วนะครับให้ดูกระบอกโช้คของตัวงานฝาหลังนะครับ เดิมๆนะครับไม่มีรอยของการครับ ถอดของตัวฝาหลังนะครับหรือการชนโครงสร้างนะครับให้ดูเรียมเคิมๆเดิมๆคมๆนะครับรอยเม็ดอาร์คนะครับกลมๆเดิมๆจากโรงงานไฟแท้ๆนะครับเดิมๆจากโรงงานด้านหลังครับชุดประแจแม่แรงครับมีให้งานเบาะของตัว Fortuner จะพับขึ้นจากทางด้านข้างพร้อมถาดรองให้พร้อมแล้ว ไฟคอนโซล ด้านหลังมีให้ครับไฟด้ามจับของบุคคลนั่งด้านหลังครับมีให้สามจุดครับไม่ว่าจะเป็นแถวที่หนึ่งครับแถวที่สองแล้วก็แถวที่สามพร้อมกับแอร์คอนโซลมีให้หมดทั้งสามโซนครับ ต่อมานะครับลายของตัวงานฝาหลังครับทำการปิดเปิดโดยเป็นระบบของตัวไฟฟ้าให้พร้อมนะครับทำการปิดได้เลยครับในส่วนตัวระบบคันนี้ ฝั่งขวาเหมือนเดิมกระจังด้านหลังแนบชิดเหมือนเดิมปกติครับงานแม็กนะครับอันรอยเดิมๆจากโรงงานแม็กสิบแปดนิ้วสี two-tone ด้านหลังเบรกดิสนะครับให้ดูล้อคัสซีไม่มีการตัดต่อเชื่อมต่อหรือการเคาะงานเพิ่มเติมนะครับ รอยบางโคลนมีให้งานบันได ยังเป็นสภาพเหมือนเดิมครับทั้งสองฝั่ง แผงประตูนะครับให้ดูรอยหัวน็อต ไม่มีรอยนะครับของการถอด หรือการชนโครงสร้างของงานเพิ่มเติมของตรงงานเสาบีเม็ดอาร์คกลมๆด้านบนเดิมๆด้านข้างนะครับให้ดูรอยเจาะรอยเม็ดอาร์คกลมๆด้านข้าง body เหมือนเดิมทั้งสองฝั่ง ในส่วนของแผงประตูด้านหน้า ให้ดูนะครับ กระจกพับไฟฟ้านะครับ มีระบบของตัว central lock ล็อกกระจก one touch auto เหมือนกันทั้ง สี่ บาน วัสดุ soft part มีให้ รอยโครงสร้างเม็ดอาร์คกลมๆ เดิมๆ จากโรงงาน พร้อมไฟคอนโซลนะครับ เม็ดอาร์คด้านหน้าแผงประตูคนขับ กลมๆเรียงตัวเหมือนกัน ด้านข้างเหลี่ยมหัวน็อตเดิมๆทั้งบนและก็ล่างสติ๊กเกอร์ของการตรงยางมีให้ body ด้านข้างนะครับ เหมือนกันไม่มีงานตัดต่อเชื่อมต่อหรือการเคาะงานเพิ่มเติมมา ในส่วนของตัวแม็กด้านหน้านะครับ แม็กอลลอยเดิมๆเหมือนกัน ไม่มีปีล้อฟุตบาทนะครับ โช้คแห้งๆเหมือนกันครับ ทั้ง สี่ ล้อนะครับ ไม่มีรอยของการถอดของตัวโช้คด้านหน้า ซุ้มล้อพลาสติก การยึดติดยังเป็นเหมือนเดิมปกติเลย ในส่วนของตัวภายใน ด้านในเป็นเบาะหนังเหมือนกัน เบาะดำแท้เดิมจากโรงงานเบาะปรับคู่หน้าเป็นไฟฟ้า พร้อมปุ่มของตัว Engine Start Stop นะครับของตัวรุ่นนี้ พวงมาลัย multifunction เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงครับ มีระบบของตัว Airbag ให้รอบคัน ระบบของตัว Check On Board Display ด้านหน้ามีให้ Airbag ของตัวพวงมาลัยมีให้ วัสดุด้านหน้าของตัวพวงมาลัยเป็นหนังหุ้มครับ ตัดด้วยงานลายไม้ด้านบนครับ ออกแบบดีไซน์ออกมาให้ดูดุดันและพรีเมียมมากขึ้น ในส่วนของตัวคอนโซลนะครับ วัสดุคันนี้เป็นหนังหุ้มด้านหน้านะครับ มีที่วางขวดน้ำแก้วน้ำด้านข้างให้พร้อมกับการเปิดปิดของตัวการทำงานของตัวฝาอ่าฝาท้ายนะครับ กุญแจนะครับ กุญแจจะได้กุญแจที่เป็น keyless พร้อมแล้วนะครับ งาน scuff plate ติดตั้งให้แล้วครับ ประตูทั้ง สี่ บานของ โตโยต้าแท้ๆ ผมขออนุญาตทำการสตาร์ทเครื่องยนต์คันนี้ให้ดูรายละเอียดก่อนนะครับ ของตัวเครื่องยนต์ เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสี่ วี นะครับคันนี้ ในส่วนของตัวหน้าปัดไมล์ครับ ออกแบบดีไซน์ออกมาให้ดูพรีเมียมและล้ำสมัยมากขึ้น ฝั่งซ้ายวัดรอบ ตรงกลางหน้าจอของการใช้งานสามารถสั่งการระบบของตัวเครื่องเสียงครับ สามารถเช็คอัตราค่าเฉลี่ยได้ของการใช้งานคันนี้ครับอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ครับ ทางเราไม่มีกอไม้แน่นอนครับ เรารับมาแค่ไหนเราขายตามนั้นครับ ไฟฝั่งขวาเป็นความเร็วรอบนะครับ พร้อมกับไฟด้านหน้าที่เป็นออโต้แล้วนะครับ มีระบบของตัว Paddle Shift ครับ สามารถเล่นเกียร์ผ่านมือได้ปกติครับ ในส่วนของรายละเอียดของตัวคอนโซลด้านหน้า มีนาฬิกาให้พร้อม ไฟปุ่ม Emergency Light มีให้พร้อมกับหน้าจอเดิมๆจากโรงงานขนาด เจ็ด นิ้วครับ มี Navigator ครับ สามารถเล่นแผ่น ดี วี ดี ได้ วัสดุวัสดุด้านข้าง ดีไซน์ออกมาด้วยวัสดุที่เป็นหนังสีน้ำตาลนะครับ หุ้มด้านข้าง ตัดด้วยงานสกินครับ สีเทาสวยๆเลย แอร์เป็นออโต้นะครับคันนี้พร้อมขับพอร์ตของตัวครับ Powerlet ครับ และก็ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ มีที่วางครับขวดน้ำนะครับ แก้วน้ำครับคอนโซลนะครับ ของอ่าตัวด้านหน้า พร้อมกับระบบของตัวเกียร์อัตโนมัติที่เป็น Sequential Shift นะครับ พี อาร์ เอ็น ดี สามารถเล่นระบบของตัวสปอร์ตได้ขึ้นลง manual ปกติเลย มีระบบของตัว Eco Mode Power Mode ครับ แล้วก็ระบบของตัวกันการลื่นไถลเบรกหนึ่งมือ manual เหมือนเดิม วัสดุตรงกลางคอนโซล U-Box หนังนะครับหุ้มสีน้ำตาลตัดตะเข็บงานได้สีขาวนะครับ งาน U-Box เดิมๆ body เดิมๆคอนโซลด้านหน้า มีวัสดุอ่าที่หุ้มด้วยงานครับ หนังสีดำนะครับ คอนโซลด้านในมีระบบของตัว cool box ให้พร้อมเกียร์ลิ้นชักสภาพเดิมๆ รถเดิมๆ สวยๆ ครับ คันนี้กับเจ้าของแค่มือเดียวครับ คันนี้รถปี สองพันสิบแปด นะครับ กับ Toyota ครับ Fortuner นะครับ สองจุดสี่ วี ครับ ทู วี ได้ขับ สอง ครับ รถปี สองพันสิบแปด ครับ กับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ราคารถอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่น ครับ เก้าพัน บาท เราไม่มีปรับกับขึ้นจากทางสคบแน่นอน เราขายตามเลขสคบนี้นะครับ กับรถปี สองพันสิบแปด รถยอดนิยมคันนี้ ต่อมานะครับ ให้ดูแผงบังแดด ในส่วนตัวแผงบังแดดนะครับ ของบุคคลด้านข้างมีกระจกให้พร้อมกับไฟของตัวคอนโซลที่อ้าวใส่แว่นตาคอนโซลมีให้แล้วพร้อมกับไฟครับของตัวด้านหน้า ในส่วนของตัวแผงบังแดดบานบุคคลที่ขับ ได้กระจกนะครับ ที่เปิดไฟออโต้ให้พร้อมแล้ว รถสภาพเดิมๆสวยๆกับรถครับปี สองพันสิบแปด กับ Toyota Fortuner ครับ สองจุดสี่ วี ทู วี ได้ขับ สอง ครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะครับ หนึ่งสี่หก ครับ หกศูนย์สองสาม นะครับ หรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้ เดี๋ยวเราพามาชมนะครับ และดูรายละเอียดของตัวรถห้องเครื่องด้านหน้าด้วยกันครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์คันนี้ครับ เป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเชื้อเพลิงดีเซลครับ เครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ ลิตรครับ สิบหก วาล์วครับ สี่ สูบเรียงครับคันนี้ แรงม้าของเขาครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรเลย รายละเอียดของตัวเครื่องยนต์ครับ ฝาครอบเครื่องมีให้ ไม่มีรอยของการซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องหรือการดัดแปลงในส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับ ก่อนส่งมอบผมทำการชำระล้างครับ ห้องเครื่องทำสปาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับ ตรวจสอบเช็คระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับ ก่อนส่งมอบ ให้ดูนะครับรายละเอียดครับของตัวงานฝากระโปรง ไม่มีรอยของการถอดของตัวงานฝากระโปรงนะครับเหลี่ยมคมๆเดิมๆสวยๆครับเม็ดอาร์ค marking ตะเข็บซิลิโคนเดิมๆนะครับส่วนกรองความร้อนครับมีให้ให้ดูรอยเม็ดอาร์คด้านหน้าของตัวงานฝากระโปรงเดิมๆนะครับ ไม่มีการตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักครับ ทางเราเพชรยนต์วันตีโครงสร้างแน่นอนอยู่แล้วนะครับลูกค้ารับรถไปจะรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักทางเรารับซื้อคืนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ในส่วนของตัวรายละเอียดครับของตัวแก้มฝั่งซ้ายนะครับ ให้ดูริ้วรอยนะครับ body เดิมๆด้านหน้ากลมๆเดิมๆไม่มีรอยของการถอดแผงประตูแผงหม้อน้ำด้านหน้านะครับ ให้ดูรอยเม็ดอาร์ค marking ครับ สติ๊กเกอร์มกอยู่ครบเพจของตัว Toyota ยังมีให้ครบเหมือนเดิมเลย รถสภาพเดิมๆสวยๆครับ เรามี warranty หลังการขายครับ ดูแลระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้ลูกค้า สามสิบ วันหลังจากที่ลูกค้ารับรถไปครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลครับทางเราทำการครับแก้ไขในส่วนของตัวประกันตรงนี้เกี่ยวกับระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจกับ Toyota FORTUNER สองจุดสี่ วี ครับ ทู วี Drive ขับสองครับ รถปี สองพันสิบแปด ครับ กับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ ราคารถก็อยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่น ครับ เก้าพัน บาทครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ครับ คันนี้ผ่อนที่มา หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ เจ็ดปีแปดสิบสี่งวดครับ สามารถโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะครับ หนึ่งสี่หก ครับ หกศูนย์สองสาม นะครับ หรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้ถ้าลูกค้าท่านใดครับสนใจสามารถเข้าดูรถก่อนได้ครับที่บริษัทประโยชน์เลยครับ สำหรับลูกค้าครับท่านใดครับที่สนใจครับหรือกำลังมองหาครับรายละเอียดตัวรถครอบครัวครับเจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์ครับ กับ Toyota FORTUNER สองจุดสี่ วี ครับ ทู วี Drive ขับสองครับรถปี สองพันสิบแปด นะครับรถสภาพเดิมๆสวยๆครับกับเจ้าของแค่มือเดียวครับคันนี้กับเลขไมล์ครับอยู่ที่ หนึ่งแสนนะครับห้าหมื่น ครับราคารถครับอยู่ที่ เก้าแสนนะครับห้าหมื่นครับ เก้าพัน บาทสำหรับลูกค้าครับท่านใดสนใจครับเครดิตดีฟรีดาวน์ครับคันนี้ผ่อนอยู่ที่มา หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดครับสามารถเข้ามาดูในรถก่อนได้ครับที่บริษัทพยนต์ครับหรือสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์ครับกับทางเซอร์เม้งได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะครับ หนึ่งสี่หก ครับ หกศูนย์สองสาม นะครับหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้ครับเรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารไฟแนนซ์ครับตามที่อยู่ของลูกค้านะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารที่บริษัทครับแล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ครับคิดตามระยะทางครับเบื้องต้นเราแถมฟรีครับในส่วนของตัวดีสมาร์ทครับบริการฉุกเฉินให้ลูกค้าหนึ่งปี ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ครับกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดการติดตามและรับชมในส่วนของตัวช่องเม้งเพชรยนต์รถ พี พี มือสองนะครับ อี พี หน้าเรามีรถคัดเกรดคัดคุณภาพครับสบายสวยเราจะนำเสนอให้ทางลูกค้านะครับวันนี้เม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ